พี่เจลลองจีบผมบ้างดิ
อะไรนะ
ลองจีบผมบ้างดิ โอเคขอบคุณครับทุกคน
ง่ายๆอย่าไปเล่นอะไรเยอะ
โอเค
อ่ะ
แม่
เฟิร์สเปลี่ยนจมูกได้ปะวะกูขอลองละเฟิร์ส
ไปได้แป๊บนึงนะ
ดึงออกมาดึงมันออกมา พี่ว่าไฟตรงหน้าพี่มันแรงไปว่ะพี่ว่า มันแบบพี่ต้องทาครีมกันแดดจะแสง UV เข้าหน้า นะ
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาอีกแล้ว ไอ้มัน มีฟิลเตอร์อะไรแปลกๆมาเนี้ยหาก่อน
เฟิร์ส
อีกแล้ว
เฟิร์ส
อันนี้ไม่ได้
มาร์ค จริง
น่ากลัว
เฟิร์สเอาหน้านั้นไว้เฟิร์สเอาหน้านั้นไว้เดี๋ยวพี่ไปอีกหน้าหนึ่ง
ได้ หยุดยามาโซกำลังไหลมันได้อินไซด์มันนึกเว้นไหนก็ไม่ยวอดวาย
ฟิลเตอร์แต่ละอันมึงเอง
หยดน้ำที่มันกำลังไหลเรามีสายมันมาแห้งหายจะบอกเลย
เจอทุกคนลองร้องเท่านี้ตอนเท่านี้ตามฟิลเตอร์ดี ร้องตามฟิลเตอร์ดี
หยุดยามันมาแห่งใสมันมินไหมมันก็ไม่ใช่มันวอดวาย มันจะไปที่หุ่นกัน
เหนื่อย
นี่กูก็มี
แม่
น้ำที่มันกำลังไหลมันยังไม่แห้งหายโซมัน กูไม่ไหวเลย ไป
หยุดยามที่มันกำลังไหล ถ้ามองอะไร ไม่วอดไป
โอ้ย เหนื่อย
ยืนยันที่มันยิงไปมันยังมอนไหมมันยังมองมันยังวอดวาย
ปวดหัว
ไอเจลเอาดิ
ยามที่มันกำลังไหลยังมันอินใจยังมันโกงไปยังมัน
เฮ้ยอันนี้ได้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  หยดน้ำที่มันกำลังไหลมันยังไม่แห้งหาย
เอ้ยพี่มันคือเนื้ออะไรนะมันคือเนื้ออะไรนะ
หยดน้ำที่มันกำลังไหลมันยังไม่แห้งหายก็โซมินซอย ยังอยู่ไม่ไปไหน
สรุปมันคือคำว่าอะไรนะอะไรนะหยดน้ำที่มันกำลังไหล
หยดน้ำที่มันกำลังไหลยังไม่แห้งหายแต่ตอนมาอินไซด์
อันที่มันกำลังไหลมันยังไม่แห้งหายยังไม่สวอดวาย
หาก่อนไม่ยอมอันนี้กันกูเป็นนี้แล้วกัน
จบยังนี่เหรอ
เหี้ยอะไร นี่แหละ อุ้ย
ว่า ทำไมเป็นงั้น
เทปสมาร์ทสมาร์ทสู้พี่ไม่ได้อะสมาร์ท
นี่มันกำลังไหลมันยังไม่แห้งหาย
สุเพญญา
โอ้ ที่เป็นโย บาลบินสิวาวา ตุมตุม
เออเพญญา
เอ้า สวัสดีแพทริก
อ๋อเรือที่มึงคุยคนเดียวบ่อยๆก็คืออย่างนี้นี่เอง
เป็นยังไง พัดลมปิดได้แล้วนะมันเปลืองไฟ อ่ะยังไม่ปิดอีก นิ่งด้วยนะ
แมวอันนั้นตัวอะไรอันนั้นตัวอะไรนะ
เอาไปนึงไปนึง เพื่อนเพื่อนโทรมาอยู่แล้วเมื่อกี้แพทริกอันนี้แล้ว อันนี้ชื่ออะไรวะลืมชื่อแล้วคิดแป๊บ
มีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองนะดูดิ
เอ้ยดักกี้ เอ้ยมาเป็นพวกเลย เอ้ยไอจมูกชมพูชื่ออะไรนะ อ๋อแพทริก